นะคะได้เชิญกองทัพ แล้วก็คุณกันจอมพลังรวมถึงมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เข้ามาชี้แจงเรื่องงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับกองทัพนะคะเพราะว่าปีนี้เนี่ยเรามีปัญหาการสู้รบที่ชายแดน แต่ว่าก็เป็นปีที่สภาเนี่ยไม่ได้ตัดงบกองทัพเลยสักบาทนะคะเรียกได้ว่าเป็นแทบจะเป็นปีเดียวเลยที่กองทัพเนี่ยไม่ถูกตรวจสอบงบประมาณ ที่ต้องเชิญเข้ามาชี้แจงเพราะว่าทั้งสองฝ่ายพูดไม่ตรงกันนะคะคุณกันจอมพลังเปิดรับบริจาคด้วยเหตุผลที่ว่ากองทัพเนี่ยยังขาดแคลนยุทโธปกรณ์ อุปกรณ์ บังเกอร์ถนนและอีกหลาย ๆ อย่างกองทัพเข้ามาชี้แจงว่ากองทัพไม่ได้ขาดแคลนอะไรเลย แล้วของที่ให้มาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ใช้ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่อยากปฏิเสธ เพราะว่ากลัวคนให้เนี่ยเสียน้ำใจ ถ้าเรามาไล่เรียงไทม์ไลน์กัน นี่จะเป็นไทม์ไลน์ในการรับบริจาคของคุณกันจอมพลังนะคะ จริง ๆ มีมาก่อนหน้านี้ แต่เราขอเริ่มที่เดือนมิถุนาแล้วกันเนาะเพราะว่าเหตุการณ์ก็กำลังร้อนแรง ก็เริ่มรับบริจาคเนี่ยก็มีตั้งแต่ขอรับบริจาครถขนทรายรถกระบะ รถ เอ ที วี นะคะ ขอรับบริจาคเงินไปทำบังเกอร์ ใครเอาด้วยโอนมา ใครเอาด้วยพิมพ์อนุมัติ มีขอรับบริจาคไปซื้อเสื้อเกราะนะคะกันกระสุน แล้วก็อีกมากมายหลายอย่าง ซึ่งคุณกันจอมพลังเนี่ยจะพูดเสมอว่าที่เปิดรับบริจาคเนี่ยเพราะว่าทหารขอมาทหารมีความต้องการทหารมีความขาดแคลน ซึ่งกองทัพบอกว่า
คือจริงๆเรื่องของบริจาคเนี่ยผมผมได้ได้ชี้แจงนะเป็นเป็นทางการเลยโดยกองทัพบกว่าจริงๆเราไม่ได้ขาดแคลนเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่า ไม่ได้ขาดแคลนจริงๆและยังบอกด้วยซ้ำว่าถ้าอะไรที่ที่คิดว่าเราต้องการจริงๆอะนะมันอาจจะ เราถึงจะจะบอกไปอีกทีหนึ่งซึ่งเรายังไม่เคยบอกนะครับว่ามันอาจจะมีเรื่องของเล็กๆน้อยๆมันอาจจะเป็นลักษณะของ ยากันยุงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลักษณะของเสื้อเกราะจริงๆอะผมเรียนอย่างนี้ว่าผมจริงๆอะไม่อยากจะไปไปเบรกไม่อยากจะไป ไปทำลายความรู้สึกผู้ที่หวังดีเท่านั้นเองนะครับแต่จริงๆแล้ว โดยโดยทั่วไปเนี่ยเราไม่สามารถใช้ได้เสื้อเกราะแบบอื่นนะครับต้อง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 อยู่ในมาตรฐานที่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 ทางราชการใช้จริงๆแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปบอกหรอกว่าแบบนั้นแบบนี้เนี่ยพอพอเราเห็นแล้วเราจะบอกว่าเอออย่าทำเลยมันมันต้องมีรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ทางอาวุธจริงๆอะนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยที่ให้มาเนี่ยผมผมผมเองยังยังไม่ได้เห็นนะแต่ผมเห็นผ่านสื่อเฉยๆว่ามีคนพยายามอยากจะให้แต่จริงๆแล้วเนี่ย ให้ไปเราก็ ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะครับแล้วก็เรื่องเรื่องคือคือถ้าเรื่องยุทธภัณฑ์เนี่ยจริงๆกองทัพบกไม่ได้ขาดแคลนแน่นอนนะครับโดยประเทศไทยไม่ได้ขาดเพราะว่า เราเรา เขาเรียกอะไรมันอยู่ในในระบบของกองทัพอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนอกเหนือจากอย่างเช่น แต่ก่อนเคยมีขอยางขออะไรพวกนั้นนะนะมันมันไม่ได้อยู่ในระบบของกองทัพเท่านั้นเองแล้วมันมันต้องการจะนำมาแก้ปัญหาชั่วคราว
วันพรุ่งนี้เราก็จะได้มาตามหาความจริงกันว่าสรุปเนี่ยกองทัพขาดแคลนหรือว่าไม่ขาดกันแน่ คิดดูนะ คุณกันรับบริจาคไป สองร้อย ล้านบาท ยังทำได้ขนาดนี้ แล้วงบกองทัพ สองแสนล้านบาทไปไหนหมด พองบประมาณปีนี้กองทัพได้รับอนุมัติไป สองแสนล้านบาทนะคะ แต่ว่าคุณกันเนี่ยได้รับบริจาคไปประมาณ สองร้อย ล้าน ซึ่งคุณกันเนี่ยได้เอาเอกสารมาตั้งให้ดูแล้วว่ารายรับจริงๆเนี่ยมันเข้าประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ชี้แจงออกมาว่า สองร้อย ล้าน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือยังไม่ได้มีการชี้แจงนะคะ ไม่ว่าที่ไหนก็ตามว่าเงินขาออกเนี่ยออกไปแล้วกี่บาท รายการที่หนึ่งซื้อยางไปในราคาเท่าไหร่ซื้อไปกี่ชิ้นซื้อที่ไหนนะคะทำถนนกี่เส้นเส้นละกี่บาท ซื้อรถกระบะรถ เอ ที วี ซื้อไปกี่คันคันละเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าถนนบางเส้นเนี่ยมันตั้งงบประมาณในการที่จะทำเอาไว้อยู่แล้ว แต่กองทัพดันไปขอให้คุณกันเนี่ยใช้เงินบริจาคมาทำแล้วเงินส่วนต่างตรงนั้นอยู่ที่ไหน การที่จะพิสูจน์ได้ว่าโปร่งใสเนี่ยรายรับกับรายจ่ายมันจะต้องตรงกัน แน่นอนว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณกันจอมพลังถูกกล่าวหายังไม่เป็นธรรมในข้อหาต่างๆนานานะคะ ดังนั้นเนี่ยการเข้ามาชี้แจงในกรรมาธิการเนี่ยจะเป็นเกราะกำบังคุ้มกันคนดี ดังนั้นถ้าใครเห็นคลิปนี้นะคะดิฉันอยากจะเชิญชวนให้ช่วยกันแท็กคุณกันจอมพลัง ให้คุณกันจอมพลังเนี่ยมาชี้แจงในกรรมาธิการวันพรุ่งนี้แล้วถ้ากองทัพขาดแคลนจริงๆเราอยากจะให้พูดอย่างตรงไปตรงมากับสภาเพื่อที่สภาเนี่ยจะได้ช่วยร้องขอไปยังฝ่ายบริหารเพื่อให้อนุมัติงบกลางมาให้ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะได้มากกว่า สองร้อย ล้านบาทแน่นอน กองทัพขาดแคลนงบประมาณดิฉันอยากให้พูดอย่างตรงไปตรงมา เพราะดิฉันเชื่อเหลือเกินว่ารัฐบาลชุดนี้ยินดีที่จะอนุมัติงบกลางเพื่อดำรงไว้ซึ่งแสงยานุภาพของกองทัพ และเป็นการปกป้องชีวิตของพ่อแม่พี่น้องทหารชั้นผู้น้อยที่เสียสละชีวิตตัวเองไปเสี่ยงอยู่ในแนวหน้าซึ่งก่อนหน้านี้คุณกันจอมพลังได้เอาใบขอความอนุเคราะห์ของหน่วยงานภาครัฐที่ขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลังเนี่ยออกมาโชว์ เราก็อยากจะให้นำทุกใบนะคะ มาชี้แจงที่กรรมาธิการทหารเลยว่ามีหน่วยงานไหนที่ขอความอนุเคราะห์ไปบ้าง สุดท้ายคือบิลใบเสร็จในการซื้อของ ซื้อรถกระบะรถ เอ ที วี รถขนทราย คันละกี่บาท ซื้อกี่คัน ทำถนนไปทั้งหมดกี่เส้น ความยาวกี่กิโลเมตร และทำด้วยราคาเท่าไหร่ถ้าคุณกันเคลียร์ตรงนี้ได้เนี่ย ต่อไปก็จะไม่มีใครสงสัยอะไรในการรับบริจาคของคุณกันแล้ว